วันนี้ค่ะจังหวัดพังงานะคะได้เข้าร่วมนะคะกราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะนายไพรัตน์เพชรยวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้มอบหมายนายจักริดฝั่งชลจิตปลัดจังหวัดพังงาได้นำคณะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนชาวจังหวัดพังงาในการเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะโดยในช่วงเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะขบวนรถออกจากจุดเช็คอิน ขออภัยค่ะจุด checkpoint นะคะที่พุทธมณฑล ห้านาฬิกาค่ะเดินทางถึงสนามหลวงเวลา ห้านาฬิกาสิบห้านาทีเข้าสู่พื้นที่นั่งพักคอยจากนั้นนะคะเริ่มเข้าสู่ประตูมณีนพรัตน์หัวขบวนจังหวัดพังงาเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีท้ายขบวนนะคะในช่วงเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีหลังเสร็จพิธีกราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะได้เริ่มเดินออกจากประตูเทวาภิรมย์หัวขบวนจังหวัดพังงาเวลา เก้านาฬิกาท้ายขบวนนะคะ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีจากนั้น สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีรถคันที่หนึ่งถึงคันที่สิบสองนะคะของทางเทศบาลเมืองพังงาและเทศบาลเมืองตะกั่วป่าได้เดินทางออกจากสนามหลวงเพื่อเดินทางกลับนะคะส่วนรถคันที่สิบสามถึงสิบแปดค่ะเทศบาลเมืองโคกลอยนะคะได้เดินทางต่อเพื่อศึกษาดูงานณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ